สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่าน ตัวนี้ล็อตที่แปดของเรา เสร็จแล้วค่ะแม่ นี่ ตัวนี้เป็นล็อตที่เจ็ด นี่เพิ่งเกิด นะล็อตที่เก้ายังไม่ได้ไถวันนี้เดี๋ยวจะไถแล้วไถครึ่งหนึ่ง ตัดหญ้าออกไปให้พี่เพชรนะคะ กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆคะแนนนะคะ ตัดหญ้าออกแล้ว ที่เมตตาสำหรับ ซื้อต้นสับซื้อต้น หญ้าปลูกให้น้องหญ้ามันจะเราซื้อนะคะแม่ แต่ละล็อตละล็อต ถ้าบ่ซื้อก็ไม่ได้ปลูกนี่ก็เป็นแบบนี้ ตัวนี้ล็อตที่ที่แปดนะคะนี่ล็อกล็อกนี่ล็อกที่แปดนี่ ตัวนี้ล็อตที่เก่ามาสิมาไถมือนี้ค่ะแม่ นี่แหละ แปลงครึ่งแปลงได้หญ้าแค่ซาเล้งเดียวให้พี่เพชรถ้าจะปล่อยทิ้งไว้นะคะแม่ มันหก เราก็ไถลงทุนไปแล้วก็ เพื่อให้น้องได้กินเนาะไม่มีแล้วค่ะแม่ เราไถทิ้งหมดแล้วค่ะแม่หญ้าของเราไม่มีมีแต่หญ้าปลูกใหม่แต่สั้นๆน้องช้างสองเชือก ต่อไปไม่รู้จะไปหาหญ้าที่ไหนเนาะเพราะว่าไถทิมเมดแล้วแม่ เมตตาได้นะคะแม่จ๋าสำหรับซื้อต้นหญ้าปลูกให้น้องค่ะแม่ รถนี้เป็นรถสุดท้ายค่ะแม่จ๋ายังไม่ได้ไถค่ะ กราบขอบคุณทุกๆคะแนนด้วยนะคะนี่ เบิ่ง พวกควานกบหญ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาหารออนไลน์นะคะ มาเมตตาน้องได้นะคะร่วมสมทบทุนซื้อต้นหญ้าปลูกให้น้องอีกหนึ่งแปลงค่ะแม่ กราบขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า